เอาเลยครับ อ๋อ สั้นๆเอาพอ ไปดิ้นเลยเมื่อกี้ <laughs> ไปถอยหลังไง ตกคูเมื่อกี้ตกตรงนี้รอบหนึ่งแล้ว ถ้าถอยหลังถ้ารู้ว่าจบไปนะอย่างเดียวพายุก่อนอย่าไปถอยครับ อ้าวโซ่ให้อีกตูดมึก ทำมือคำสิ โน่อะไรข้างล่างมึงอะ รู้ว่าตกจะไปถอยหลัง <laughs> ปวดหัว ไปถอยหล่างไง ฮะเดินนะ <laughs> ตกคูเก้าครับเข้ามึงกบไป ตกแล้วอย่าไปถอยหลังครับเอาให้หน้าเชิดไว้ก่อน มันทอดคานด้วยยู่เลยลึก <laughs> เออมันก็คูไปครับคูกว้างอยู่เหมือนกัน เนี่ยไอ้ผมเหยียบไปแล้วไงทีแรกก็ ดัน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 นะครับคู แต่อันนี้แถบนี้ไม่มีหรอก โอเคครับผม สั้นๆ